สวัสดีค่ะ พวกเรา TrasherBangkok ค่ะ วันนี้เรามา React MV
Earth Wind and Fire
ของ BOYNEXTDOOR ค่ะ
BOYNEXTDOOR
ถูกต้องกลับมาแล้วค่ะ
ชาว ONEDOOR ทั้งหลาย
เอ้ยกลับมาแล้วดีเรามีชื่อด้อมแล้วอ่ะ
มันมีไอ้นี่ด้วยมีบงแล้วด้วย
เออมีบงแล้ว
บ้านทั้งหลัง
มันเป็นบ้านไงแล้วเขาคนไทยก็เอามาทำเป็นนี่ไง
พระภูมิจิ๋ว
สาวภูมิ นี่เป็นบัมที่สอง
อัลบั้มใช่อัลบั้มที่สองถ้าสมมติว่าไม่ได้นับตัวอ่าเดบิวต์อัลบั้มเนาะอ่าตัวเดบิวต์คืออัลบั้มว่า Who แล้วอัลบั้มที่สองคือ Why อันนี้ก็เป็น How ก็คือเป็นคอนเซปต์เป็นการตั้งชื่ออัลบั้มของเขาแหละก็คือ
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้คือไม่ใช่อัลบั้มที่สาม
ถาม นับเป็นอัลบั้มที่สองแล้วกัน เพราะว่าแบบเหมือนเพราะเพลงในอัลบั้มพวกอาบัต I Like You อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในอัลบั้ม R Y ใช่
อ๋อโอเค
ใช่ อืม
ตัวบั้มเขาน่ารักมากเลยนี่เห็นไหมตัว physical อัลบั้มที่เขาขายอ่ะ
อืม
ใช่
เพราะกราฟงกราฟิกเขาสวยตลอด
น่ารักมาตลอด
มา
มา
ดูเถอะ
ดู
อยากรู้
Earth Wind and Fire
นี่คาดหวังกับเพลงเพลงตลอด
บ้านลอยมา เฮ้ยเต้นเลย
ว้ายรอจัง
ไม่ได้เจอนาน
อุ้ย
อุ้ยธรรมศาสตร์
โอ้
ไม่ยัง
โห
กินยาวขอโทษนะ คือภาพสวย
จริง
ใช่ค่ะ
ใช่
คนลุกอ่ะ
ชอบชุดเนี้ย
โอ้โหสองโหอู้
น่ารักอะไรขนาดนั้นนะ
อุ้ยกูด
โอ้ยไอ้น้องเล็กมันน่ารักว่ะ
น่ารักมาก
อุ้ยเพลงอ่ะ
อุ้ยหล่อว่ะ
จริง
อืม
ผมยาวดีนะ
โอ้โห
ใครทำน้อง
เฮ้ยอุ้ยเท่ว่ะ
อันนี้คือแบบยังไงอะ
มังหรอใช่ปะ
เหมือนบิด
Fast forward ไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะเร่ง
เต้นแบบ
เรียกว่าเร่งเออ speed เร่ง speed
เร่ง speed
ตีกันอย่าตีกัน
ว้าว
เออ
อยากให้รับไปเรื่อยๆเลยอ่ะจยอนอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากตัวสูงมาก
อันนี้ตุ๊กตาของเขาที่เขาแบบมี character
มิวก็ผมมาแบบแค่นี้ก็แบบเอาอยู่
เออ
จริง
น่ารักแล้วก็มาแบบอืม
มาถีบถีบเต้นเต้น
เออ
โอ้โหแทซานอะเกินไปเปล่าวะ ประตู
โอ้
ต้องขนไปเต้นอีกปะเนี่ย
ออกมาต้องออกมาประตู
น่ารักจัง
นั่นคืออุนฮักเหรอเสื้อลายลายอ่ะ
นี่นี่คนทักอยู่นี่
นี่มาพักอย่างนี้
นั่นใครแทซานเหรอ
ไม่ใช่คองโฮ
โอ้โห
อ๋อคองโฮ
อื
ตายตายตายชอบบ้วนออกมาอยู่เรื่อยเลย
ม
เออ
จริง
โอ้โหหล่อผม
อ่า
สีผมมันเนี่ยเขาอยู่นานแต่ว่าก็ยังหล่อขึ้นเรื่อยๆ
เนาะ
อือหือไฮโน้ตไปหน่อย
โอ้โห
ไปเมื่อกี้
แล้วไม่หล่อขนาดนั้นล่ะลูก
อืม
อันนี้เราเปิดคูณสองเหรอ
ไม่น้องน้องทำของน้องเอง
ข่าวข่าวคลอง
เป็นท่อนที่แบบคูณสองอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้เปิด
ตลกเลยนะถ้าเราเปิดคูณสองอะ
แบบใหม่อ่ะ
น้องเอ้ยน้องกลับมาอยู่บ้านแล้ว
อุ้ยจอแตกอุ้ย
ก็ไปอยู่ในโลกอุ้ย
เฮ้ย
อ้า
มันแบบ
เออ
อ้าน่ารัก
ฮาวได้ไงล่ะคะหนูไปอยู่ในโลกนั้นได้ไงล่ะ
Earth
ก็
Earth Wind and
Wind and
เออ
Fire ดินน้ำลมไฟ
Fire
เออเธอจะเอาไงกับฉันเนี่ยเธอแปรปรวนจัง
ฉันว่ามันแบบมันคือเป็นความไปปวนใช่ความรักกันเนา
อืม ใช
มันแบบใช่
ะ
่
ใช่ใช
ฉันดูจาก
พี่ก็
่
เธอ
ภาพตลอดไปเวลามีผู้ชายมา
แปรปรวน
จริงฉันไม่เคยแบบก้มหัวให้ใครมาก่อนนะแต่เธอแปรปรวนฉันแบบ แบบบุกออกจากเธอไม่ได้เอ
ข้างรักอะเพลงข้างรัก
อ
อยู่แล้ว
อะ
เขาชอบข้างรักอ่ะ
ว่าเขาเป็นพ่อหนุ่มข้างรักตลอดแหละ
จริง
สไตล์เพลงเขาแบบ
ตลอดแบบดีตลอด
แปลกมากอ่ะ
มันมีรูปที่
ใช่
แบบ
ทำให้แบบว่าฮะ
มันมีลูกเล่นอ่ะ
อะไรนะเมื่อกี้ ว่าแบบไอ้ตรงที่ท่อน speed อะ
จนแบบต้องเปิดดูว่าเฮ้ยหรือกูตั้งผิดจริงๆวะก็อายเพื่อนเหมือนกันนะถ้าตั้งผิดอะเออเพลงมัน
แบบเห็นเห็น เห็นเขาพูดถึงกันอยู่เหมือนกัน ONEDOOR เขาพูดถึงท่อนเมื่อกี้ท่อน
ว่า
speed อะ
อ๋อมีท่อน
ท่อนที่มัน
อืม
speed ไม่คิดจะต้องร้องตาม
ไม่รู้อันนั้นมันเป็นมันเป็นภาษาใช่ไหม
เป็น
ใช่
แต่
ภาษา
มันเป็นภาษา
ว่าเป็น
อังกฤษ
มันก็
speed
ภาษาอังกฤษ
เนื้ออยู่
แล้วเหมือนเห็นไม่แน่ใจอ่ะแจยอนเขาก็มีออกมาร้อง
ฉันแค่กลัว
ร้องแบบ speed
หรอ
speed
โชว์
ปะ
เองเหรอ
อ่ะ แต่ไม่รู้เท่านี้หรือเปล่าแต่แบบเห็นแบบแวบๆนะ
ทำไมเพลงปล่อยเพลงออกมาเยอะก็ไม่รู้
เห็นนะ มันมีความ
นี่เดบิวต์จะเกือบจะปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งปีกว่า
ปีปีกว่าๆละมั้งอืม
หรอปีกว่าๆแล้วเลยเหรอ
ๆน้องมีเพลงให้เราฟังเกือบสิบเพลงละมั้งอะ
ปีคือ ทุกทุกครั้งที่นึกถึง BOYNEXTDOOR จะนึกได้เลยว่าเราดูคลิปเปิดตัวเขาหลังจากที่ตัดสินเบมอน
ใช่ที่ตั้งแต่บ้านอ่ะ
ใช่
เออ
<laughs> พอเราร้องไห้
ดู
ใช่
ปุ๊บ
แนะนำ
เราดูลองเราลองให้จากจากเบมอนเสร็จแล้วเราก็
แล้วเราก็มากรีดให้
มากินให้กับ
เด็ก
เด็กข้างบ้
เด็ก
ผู้ชายต่อ
ไบโพล่า
าน
ใช่
โอ้
ใช่
ชอบแบบ art ความแบบ
ชอบชอบ
art
ชอบ
เนอะ
direction ของเอ็ม
อืมบ้านนี้อ่ะ
วี มาก
พวก artwork พวก visual พวกกราฟิกอะของ
สวยมา
เอ็ม วีน้องอะทุกอันเลย
อืม
ก
อะ
เออ เอ็มวีสวยมาก
แล้วจริงๆคือแบบถ้าถ้าเราฟังแค่เพลงมันก็จะไม่ได้ ไม่ได้มันคงไม่ได้ดุดันมากไม่เหมือนเพลงนั้นอะ
บาสบาซัมทานอ่าใช่
คาราโมเกตา
เอออันนั้นน่ะอันนั้นจะดูแบบ
ลาลา Love you
อันนั้นจะดูดุดุขึ้นมาหน่อยเนอะแต่อันนี้ถ้าเต้นเขาก็ไม่เบาเหมือนกันนะมีอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาไหมความของเพลง
ก็แต่เขาเผาบ้าน จร
หนูว่ามีเทคนิคิเข้ามาเพิ่ม
งเพราะว่าเขาไล่สี่กาเดียนขนาดนี้
เออมีการเดียน
อืม
แล้ว
คอนเซปต์เลยมีความแบบ
มีชุดชาร์จมากขึ้น
มันต้องมีอะไรมากม
อืม
คือฉันอยากให้แจยอนแบบ
าย จะยอนแรปดีมากเลยอ่ะ
แรปไปเรื่อยๆ
มยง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 
ว่ายัง
ไปเรื่อยๆแล้วก็ให้อุนฮักยิ้มไปเรื่อย
เออเอียนเขาเอียนเขา
เขา
เนี่ยแล้วก็อีฮันก็เก๊กหล่อไปเรื่อย
จะผมยาวแบบไปถึงไหนอะ
ไม่รู้ว่าผมยาว
แต่คือเขาหล่อมากแหละแบบไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะ
เป็นพี่จองฮันเหรอ
question อะไรแต่ว่าแบบแต่หล่อมากคือเออ
มันมีลุคนึงที่เมื่อกี้ชุดดำที่
เขาจะยาวแบบเต่าสมชายพี่จองฮัน
กระแทกเลยอ่ะ
ที่เขาเปิด
หรือเปล่า
เออ
ผมอะเปิดเปิดหน้านิดนึง
ๆอืม
ไม่นี่ว่าเขาเล็มอยู่ไม่ได้ยาวไปเกินเรื่องอะไรอย่าง
อะชุดดำดำอะโห
ๆแทซอนก็เท่ขึ้นเรื่อย
เงี้ยแต่ก็ยาวไง ให้รู้ว่าเป็นพ่อหนุ่มผมยาวป่าบ่านะ
อืม
พ่อหนุ่มผมยาว
ๆอันนี้ก็เท่
เสื้อผ้า BOYNEXTDOOR ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะ
จริง
มาตลอด
เฮ้ยริอูตัวแน่นขึ้นนะเนี่ย
ลิอู
ดูแขนลิอูก่อน
ลิอูหล่อมากเลยอ่ะ
ดูแขนลิอูก่อน
พูดกับน้องอะ
เดี๋ยว
ใช่ ชมชมชม
เอออย่างที่บอกนั้นละเนาะว่าเป็นแบบอ่าความแปรปรวนของ
ของ
ของ
อะ
เรา
ของของ
ของความ
ความ
อยากรู้ว่า
อารมณ์ความ
รัก
ช่างใจก็แค่
รู้สึกเหรอ
say yes
อืม
เออ
ใช่ ความแปรปรวนของเราทำให้เขารู้สึกหงุดหงิด
ใช่มันก็เลยภาพมันเลยแบบพุยวิวิวิวาวิวา
ใช่
เพลง
แอบเหม็น
อะไรอย่าง
ด้วย
พยากรณ์
งี้หรือเปล่า
ลุก
พยากรณ์
ใช่ไหม
น้องด้วยบางทีก็น่า
อากาศ
เอ
รักบางทีก็ดุ
อ
หลายอารมณ์นะหลาย
เออปวด
บางทีก็
อารมณ์
เลยอ่ะ
เออบางทีก็ปั่นป่วนอ่ะ
ปันป่วนนะปันป่วน
ปวดเลยอ่ะ
อยากเห็นน้อง on stage อีกอ่ะ
เออรักน่ารักอ่ะ
รักรักนี้รับเลี้ยงอยู่นะคะ
รับเลี้ยงอยู่นะคะ
ทำอย่างนี้ตลอด
รับเลี้ยงเดี๋ยวจะไม่เลี้ยงแล้วจะเป็นอย่างอื่นละ
เออ
เออ ไม่มีหรอกนะคะมัมหมี่อะบ้านเนี้ย
มีประตูเดียว
วันดอวันเดียวอะไรนะพี่หนุ่ย
วันดอที่จริงเจียว
วันใดที่จริงเจียวคือวันเดียวที่จริงใจ
เออ
นั่นคือวันดอ
อยากให้เขาพูดในฟันหมี
เดี๋ยวคิดคำให้ใหม่นี้วันนี้เคยคิดที่วันนี้เออเมื่อกี้มันสลวน เมื่อกี้กูพูดมั่วไปเรื่อย
เออมันไม่ใช่ผวนที่ถูกต้อง
คนไทยพูดไปเรื่อยใช่ค่ะ
น่ารักว่ะ
Earth Wind and Fire ค่ะดีมากเลยนะคะ
ดีมากอยาก
น่ารักน่ารัก
เป็นกำลังใจให้
ดีมากดีมาก
มันทำให้
อืม
จะไปฟังเพลงอีกร้อยรอบ
หัวใจหนูหน้าได้มี heartbeat ขึ้นลง
ใช่
เออ
ปั่นป่วน
คือแบบเพลงเพลง BOY BOYNEXTDOOR นี่ฟังหมดแบบ
น่ารัก
ฟังติดหูหมดทั้งอัลบั้มแบบทุกทุกทุกเพลงอ่ะ
อืม
แหมเราชอบไง
เป็นอย่างนี้มาตลอด
อืมอืม
เราก็เรา
เราเปิดทุก
เรา
ติด
วัน
รัก
ก็เราจะบอกว่าเออเพลงน้อง
ละลาก
เอาละ
เพลงเพลงเพลงน้องดี
จริงๆเพลงดี
อืม
เออเพลงดีเพลงดี
จริง
จริง
ทำเพลงดี
เป็นวงแบบไอดอลที่แบบเราสามารถร้องเพลง
จริง
เรา
ตาม
ใช
ชอบเพลงเขา
ได้
่
เป็นสไตล์เพลงที่เราชอบถูกใจ
แล้วเพลงก็อืมเพลงฟังได้แบบหลายๆแบบหลายๆมูด
ใช่ แต่ก็ มีแบบพี่ๆแบบน้องๆอ่าแฟนคลับ BOYNEXTDOOR ก็แบบอยากจะแบบอยากให้น้องแบบดะ
แมส
แม้ในไทย
mass ในไทยเหมือนกัน
อื
นี่ว่าค่อยๆ
เนาะเออจริงๆ
ม
แหละ
เนี่ย
มัน
ค่อยๆเป็นคน
จริง
วิวเยอะนะ
รู้จักวิวเยอะขึ้นแล้ว
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยก็วิวเยอะ
สามวันสามสิบเอ็ดล้านแล้วว่ะ
อืม
อืมตอน stage ปลายปีอ่ะคนชอบเขาเยอะนะ
ดู เออ
แต่คนนี้ก็ฉีกสัญญามาหมี่แล้วเรียบร้อย
ๆใช่อยากให้ทุกคนมาชอบอ่ะ
เอออยากให้คนชอบเยอะๆอีกอ่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นใครดูแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Trasher ที วี แล้วก็ตามดูช่องทางที่เรามีด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไปฝึกแรปท่อนนั้นก่อน
โอ้โห ไม่ต้องก็ได้